สวัสดีครับทุกท่าน เป็นอย่างไรกันบ้าง หวังว่าพวกท่านคงจะสบายดี วันนี้ผมมีหนังจะมา spoil ให้เพื่อนๆฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนครับ ได้ยินเสียงแบบนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นหนังกัญชา ล้อเล่นนะ พักหนังกัญชาเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านจะสงสัยเอา หนังที่ผมจะมา spoil ในวันนี้มีชื่อว่า Ride Along แล้วนักแสดงเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ เขาคือนักร้องฮิปฮอปชื่อดังจากวง เอ็น ดับเบิลยู เอ นั่นก็คือไอคูบนั่นเองครับ ประกบคู่กับพี่ดำสุดกวนอย่างเควินฮาร์ตเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขากับหนังเรื่องจูแมนจี้นะครับ เรื่องย่อตลอด สอง ปีที่ผ่านมาเบนรปภโรงเรียน high school พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นตำรวจนักสืบ เจมส์จึงชวนเบนติดสอยห้อยตามไปปฏิบัติงานเพื่อหวังให้เบนเจองานหินและกลัวจนหัวหด แต่เมื่อพวกเขาต้องเข้ามารับผิดชอบคดีจอมอาชญากรชื่อกระฉ่อนเมือง เจมส์ได้พบว่าพลังปากรัวของคู่หูคนใหม่นี้ก็รัวได้แสบไม่แพ้กระสุนปืน เอาละมาเริ่มเลยแล้วกันนะ เริ่มเรื่องเจมส์เพตันกำลังแกล้งตีเนียนซื้อพาสปอร์ตปลอมกับพ่อค้า แต่แล้วก็มีคนส่งข้อความมาหาพ่อค้าว่าเจมส์คือตำรวจ พ่อค้าวิ่งหนีออกมาข้างนอก แล้วก็ขโมยรถคนแถวนั้นขับหนีออกไป เจมส์วิ่งไล่ตามมาติดๆ แต่ก็มีรถมาจอดข้างหน้าเขาครับ แต่เขาดันไม่เอา เพราะเขาบอกว่ารถคันนี้มันไม่แรง ก็เลยยืนรอคันต่อไป มีงี้ด้วย พอรถคันที่สองมาจอด เขาก็เลยเอารถคันนี้ไปขับไล่ล่าพ่อค้า ไล่ล่าดูเดือดระเบิดกลางเมือง แต่สุดท้ายเจมส์ก็จับพ่อค้าคนนี้ได้ Ride Along คู่แสบ ลุยระห่ำ spoil โดยแทนไทย Channel ตัดภาพมาที่เบนบาร์เบอร์ เขากำลังอินอยู่กับเกม โดยตัวละครในเกมเขามีชื่อว่า Black Hammer สักพักแองเจล่าก็เดินเข้ามาบอกให้เขาหยุดเล่นเกมแล้วก็ไปทำงานซะ เบนเป็นแฟนกับน้องสาวเจมส์นั่นเอง ทั้งคู่ยืนคุยกันจนหนังทำให้เรารู้ว่าเบนกับเจมส์ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ จากนั้นทั้งคู่ก็คุยเรื่องบนเตียงกันว่าจะจัดกันท่าไหน แต่ก็มีเสียงมาจากหูฟังว่า เฮ้เพื่อนปิดไมค์เถอะ ฉายาแบ็คแฮมเมอร์นายเนี่ยได้มาจากท่าบนเตียงงั้นเหรอ ตัดภาพมาที่เจมส์ที่กำลังถูกหัวหน้าด่าเรื่องที่ไปไล่ล่ากลางเมืองจนไม่สนว่าจะมีประชาชนนั้นบาดเจ็บหรือเปล่า แค่พ่อค้าพาสปอร์ตปลอมทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ เจมส์ให้เหตุผลว่าอาจจะสาวตัวไปถึงพ่อค้าที่ชื่อว่าโอมา แต่หัวหน้าดันไม่เชื่อครับ เพราะว่าโอมาพวกเขาตามล่ามานาน แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขาสักที จนทุกคนคิดว่าโอมาไม่มีตัวตนจริงๆ พอออกมาจากห้องเพื่อนอีกสองคนก็ต่อว่าเจมส์ว่าทำไมถึงไม่บอกพวกเขาบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตัดภาพมาที่เบน เขาเป็นรปภประจำโรงเรียน เขาวิ่งไปหาเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลาโมน ไอเด็กคนนี้จะโดดเรียนไปเมากับเพื่อนๆครับ เบนก็เลยไปห้ามแล้วพูดว่าถ้านายคิดดีแล้วก็ไปเถอะ แต่ก่อนไปมาคุยกับฉันก่อน ไปกับไอ้พวกนั้นนายก็เมา ถ้านายเมานายก็เล่นบาสไม่ได้ นานไหมกว่านายจะเลิก ฉันให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ ไอ้ขี้เมาอายุสิบเจ็ดเมาอย่างหมา เป็นไอ้ขี้เมาก็ต้องทำแบบไอ้ขี้เมาติดคุกไง ติดครั้งสองครั้ง ครั้งที่สามผู้พิพากษาโหดเขาให้นายเลือกระหว่างคุกกับเกณฑ์ทหารนายจะเลือกอันไหนล่ะ ลาโมนตอบทหารก็ไม่เลวนะ เบนตอบว่าไปนายก็พูดถูกไม่เลวแต่เว้นไว้อย่างหนึ่งสงครามไง ไปอยู่ที่อัฟกานิสถาน รู้ไหมว่าที่นั่นมีอะไรกับระเบิด ตูมขานายขาดไปแล้ว และไงต่อกลับมาที่เดิม เดินถนน อย่าลืมนะว่านายไม่มีปริญญา นายไม่มีขา นายไม่มีงานทำนายต้องเมาทั้งวัน พอเมาทั้งวัน นายก็ต้องลองขโมย เพราะนายไม่มีงาน แต่พอขโมยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะวิ่งไม่ได้ เพราะไม่มีขาไง ชีวิตนายก็เหมือนแช่อยู่ในตู้เย็นน่ะ จะเอาแบบนั้นเหรอ จนลาโมนกลับใจ วิ่งเข้าไปเรียนเลยนะ สอนอย่างดี จากนั้นเขาก็ควักจดหมายขึ้นมาอ่าน มันคือจดหมายตอบรับการสมัครเป็นตำรวจ ตกกลางคืนพอทั้งคู่กลับมาถึงบ้าน เบนกับแองเจล่ากำลังจะมีอะไรกัน แต่แล้วก็มีคนส่องไฟเข้ามา นั่นก็คือเจมส์นั่นเองครับ เบนตกใจเลยวิ่งไปหลบหลังแองเจล่าแล้วก็ผลักเธอไปหาเจมส์เพราะเขาคิดว่าเป็นขโมย เบนพยายามวิ่งหนีแต่ดันวิ่งไปชนกับกำแพงและเขาก็สลบ แองเจล่าไล่เจมส์กลับบ้าน แต่ก่อนกลับเจมส์บอกว่าให้ติดลูกกรงระเบียงเอาไว้ด้วย ถ้าไม่อยากให้ฉันแอบเข้ามาอีก ก่อนกลับเบนมาคุยกับเจมส์เรื่องที่เขากำลังจะได้เป็นตำรวจ หลังจากนั้นเบนก็จะขอแองเจล่าแต่งงาน เจมส์ที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ควักปืนออกมายิงเบนตายคาที่แล้วก็เดินขึ้นรถ แต่นั่นเป็นแค่ความคิดครับ เจมส์ตอบโทษทีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย ถ้าอยากแต่งงานกับแองเจล่านายต้องทำให้ฉันเห็นว่านายคู่ควร โดยการเอาเบนไปเป็นคู่หูตำรวจหนึ่งวันเพื่อพิสูจน์เขา เช้าวันต่อมา เจมส์นั่งรอเบนอยู่ที่ข้างเตียง ทั้งคู่ตกใจมาก เจมส์ตอบบอกแล้วไงให้ติดลูกกรงระเบียงเอาไว้ พอมาถึงสอนอก็มีพนักงานคนหนึ่งมายื่นเอกสารให้เบนเซ็น เจมส์พูดเซ็นไปซะ มันระบุถ้าเกิดอะไรขึ้น รัฐบาลจะไม่รับผิดชอบนาย เพราะเขาไม่ต้องการคนแบบนี้รัฐบาลจนโอเคไหมเบนตอบจนบ้าแล้วตังไปซื้อเรือดำน้ำ จากนั้นเจมส์เข้าไปหาพนักงานแล้วบอกว่าวันนี้ผมขอ หนึ่งสองหก ที่มีทั้งหมดยิ่งบ้ายิ่งดี แล้วเจมส์ก็เอาเสื้อตำรวจมาให้เบนใส่บอกว่าใส่แล้วห้ามถอด พอทั้งคู่ขึ้นรถสักพักก็มีวิทยุแจ้งมาว่ามีแก๊งมอเตอร์ไซค์มาจอดขวางหน้าผับโดยจอดโซนคนพิการ เจมส์ก็เลยทดสอบให้เบนไปไล่แก๊งมอเตอร์ไซค์พวกนี้คนเดียว สุดท้ายเบนจะโดนแก๊งมอเตอร์ไซค์กระทืบจนเจมส์ต้องออกมาห้าม แล้วเบนก็วิ่งมากอดเจมส์แล้วก็ร้องไห้ พอขึ้นมาบนรถไอ้เบนมันก็เริ่มห้าวอีกแล้ว เขาอยากจะลองพกปืน เจมส์ถามนายเคยถือปืนไหม เบนตอบเคยถือสิ แต่เป็นในรูปแบบของจอยเกมนะ เจมส์หัวเราะแล้วก็ตอบว่าอย่ามาคุยเรื่องวิดีโอเกมโง่ๆกับฉัน เบนตอบจะบอกอะไรให้นะเจมส์ในโลกของผมอ่ะคุณเปรียบเสมือนกับทารก ชื่อในเกมผมบ่งบอกถึงความน่ากลัวและความอิจฉาพอผมเข้าไปในเกมแล้วทุกคนจะคลั่ง พระเจ้าแบ็คแฮมเมอร์มาแล้ว คุณจะหลงอยู่ในโลกของผมแบ็คแฮมเมอร์ไม่ช่วยหรอกนะเจมส์ตอบงั้นมาดูโลกของฉัน และเขาก็พาไปที่ร้านปืน เจมส์ให้เบนเลือกว่าอยากได้ปืนกระบอกไหน เบนเลือก Smith and Wesson ห้าร้อย แต่กระบอกมันใหญ่ไปครับ เบนมันถือไม่ไหว เจมส์ก็เลยบอกให้เอากล็อกให้กับเบน เบนเข้าไปลองยิงปืน ก่อนเบนจะยิงมันก็ตะโกนว่า หยุดนะ นี่ตำรวจแอตแลนตา จนคนรอบๆถึงกับหันมามองเลยครับเบนยิงไม่เข้าเป้าสักนัดเขาให้เหตุผลว่าผมถนัดปืนยาวมากกว่าเจมก็เลยขอยืมเกรดสิบสองกับคนข้างๆก่อนจะยิงเบนมันก็ตะโกนพูดต่างๆนานาปากดีใหญ่เลยนะพอยิงทีกระเด็นติดกำแพงเลยครับพอออกมาข้างนอกหน้าแม่งโคตรเสียแต่เบนมันก็ยังแถไปว่าผมชินกับปืนเกรดทหารแบบสูงมากกว่า อาร์ พี จี หรือเครื่องพ่นไฟอะไรประมาณนี้แหละเจ้าของร้านตอบเราไม่ค่อยมีของต่างประเทศเท่าไหร่แต่วันก่อนมีศตวรรษอยู่สองกระบอกคุยไปคุยมาเบนตอบไปว่าปืนนี้มันมาจากเซอร์เบียจนเจมเอะใจและถามว่าใครเป็นเจ้าของเจ้าของร้านตอบมีชายสองคนมาขายเจมสงสัยว่าคนพวกนี้น่าจะมีแผนใหญ่เขาน่าจะเอาปืนพวกนี้ไปขายให้กับโอมาเจมก็เลยโทรไปบอกเพื่อนเขาอีกสองคนให้รับทราบพอขึ้นมาบนรถก็มีวิทยุแจ้งเหตุมาว่าหนึ่งหกสองเริ่มแล้วมีคนสติไม่ดีมาอาละวาดในตลาดเจมกำลังจะเข้าไปจับตัวคนสติไม่ดีแต่เบนมันห้าวมันขอทำคนเดียวชายคนนี้มีชื่อว่าโคดี้คนบ้าเบนคุมโคดี้ไม่อยู่จนเจมต้องเข้ามาช่วยพอเรื่องจบเบนถึงกับนั่งหงอยเลยครับเขาไม่อยากทำอาชีพตำรวจอีกต่อไปแล้วเจมเข้าไปในกรมตำรวจปล่อยให้เบนนั่งรออยู่ในรถสักพักแองเจล่าก็โทรมาหาเบนและสอบถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเบนระบายทุกอย่างให้แองเจล่าฟังแต่แองเจล่าสะดุดกับคำว่าโคดี้คนบ้าแองตอบที่รักเจมเล่นโป๊กเกอร์กับผู้ชายที่ชื่อโคบี้คนบ้านะเขาคือคนขาวผมบลอนด์ที่รู้จักกันมานานแล้วเบนถามและรู้จักรหัสหนึ่งหกสองไหมแองเจล่าตอบรู้จักสิมันคือเหตุการณ์สุดปวดหัวที่ไม่มีใครอยากทำเขาเอาไว้แกล้งพวกมือใหม่น่ะเบนหัวร้อนเป็นอย่างมากเขาเดินเข้าไปหาเจมแต่ว่าเห็นเจมยืนคุยกับโคดี้คนบ้าอย่างเฮฮาและก็บอกอีกว่าฉันไม่คิดหรอกว่าเบนน่ะมันจะเป็นตำรวจได้เบนยิ่งหัวร้อนเข้าไปใหญ่พอเจมกลับมาที่รถก็มีเหตุหนึ่งหกสองแจ้งมาอีกรอบแต่เจมวอกลับไปว่าผมจะไม่ไปนะแต่เบนด้วยความหัวร้อนมันแย่งวอมาแล้วก็ตอบไปว่าเราจะไปพอมาถึงที่มีชายต้องสงสัยสองคนทำตัวแปลกๆเจมบอกให้เบนไปรอที่รถแล้วกดสองหนึ่งหนึ่งบอกพวกเขาว่าเราต้องการกำลังเสริมเบนตอบโอเคได้เลยแต่เขาดันเดินไปหาชายคนนั้นแบบดื้อๆเพราะคิดว่านี่คงเป็นมุกแกล้งกันอีกจนชายทั้งสองคนเริ่มไหวตัวทันแล้วก็จับคนแถวนั้นมาเป็นตัวประกันพอชักปืนออกมาทุกคนก็หมอบลงกับพื้นครับแต่เจมมันไม่หมอบลงกับพื้นมันยืนเอ้อระเหยอยู่คนเดียวกลางวงเจมย้ำกลับไปว่าเบนไปที่รถขอกำลังเสริมเบนตอบไม่สถานการณ์กำลังไปได้สวยผมเอาอยู่เบนท้าทายให้ชายฉกรรจ์คนนั้นยิงและเขาก็หันกลับมามองเจมแล้วพูดว่าหนึ่งหกสองเจมตอบนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ยนี่มันเรื่องจริงแต่เบนมันไม่เชื่อครับมันก็ปากดีใส่ชายฉกรรจ์จนชายฉกรรจ์ทนไม่ไหวเขาก็เลยยิงจนเบนแต๋วแตกและหมอบลงไปกับพื้นแล้วโวยวายพอเรื่องจบเบนก็โดนสวดยับครับทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งระหว่างขับรถไปส่งเบนที่บ้านเจมก็เลยโทรไปบอกเพื่อนเขาเรื่องคดีของคนที่จะสาวไปถึงตัวโอมา เบนพยายามขอไปด้วยแต่เจมไม่ให้ไปเบนตอบไปว่าถ้าไม่ให้ไปเขาจะโทรฟ้องหัวหน้าเจมว่าเจมจะทำคดีโอมาอีกแล้วจนเจมต้องยอมให้เบนไปด้วยพอไปถึงที่ทั้งคู่ใช้ปืนจ่อชายต้องสงสัยและถามว่าสถานที่ที่พวกเซอร์เบียนัดซื้ออาวุธมันอยู่ที่ไหนแต่เบนมันดันทำปืนลั่นใส่ไหล่ผู้ต้องสงสัยเฉยเลยครับจนเขายอมบอกสถานที่ทั้งคู่ขับรถไปที่นั่นและให้เบนรอที่รถและเจมก็ไปกับเพื่อนเขาอีกสองคนที่รออยู่ที่นั่นอยู่แล้วพอเข้าไปข้างในเพื่อนของเขาก็ดันเอาปืนมาจ่อที่หัวเขาซะงั้นครับสรุปเพื่อนของเขาทั้งสองคนคือคนที่หนุนหลังโอมามาตั้งแต่แรกเบนที่รออยู่ในรถจนเบื่อเขาก็เลยเดินมาแอบดูระหว่างที่ซื้อขายปืนเบนก็เดินเข้ามาและสวมรอยเป็นโอมาเพราะทุกคนในนี้ไม่มีใครเคยเห็นหน้าโอมาพอเดินเข้ามาเนี่ยมันก็พูดชมลูกน้องตัวเองเลยนะว่าทำงานดีมากแกทำงานดีมากทั้งอาทิตย์เลยรู้ไหมใช่ฉันอยากได้คนแบบแกอีกแล้วเบนก็ขอปืนกับลูกน้องอีกคนลูกน้องอีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังพูดว่าเดี๋ยวนะฉันนึกว่าโอมาสูงหกฟุตสี่เบนได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยยิงขาลูกน้องคนนั้นแล้วพูดว่าทีนี้อยากรู้ไหมว่าโอมาสูงเท่าไหร่ในนี้มีใครอยากรู้ไหมว่าโอมาสูงเท่าไหร่มีใครอยากจะลองดีกับฉันอีกไหมฮะเพื่อความเนียนเบนมันก็เลยเดินไปต่อยหน้าเจมเจมตอบกลับมาเบาๆว่าฉันจะฆ่านายแล้วเบนก็ตัดเชือกตรงมือเจมออกแล้วก็แกล้งพาไปข้างนอกว่าจะพาไปฆ่าแต่จู่ๆโอมาตัวจริงก็ปรากฏตัวออกมาทุกคนสงสัยว่าใครคือตัวจริงโอมาตอบฉันไม่สนหรอกนะเรื่องที่นายแกล้งทำเป็นฉันฉันสนแค่ว่าทำไมไอ้พวกนี้มาดันเชื่อนายวะเบนตอบงั้นเหรอนายลองถามไอ้นั่นสิว่าใครคือโอมาไอ้คนที่โดนยิงตอบผมไม่รู้โอมาตอบนี่แกยิงโรบาโต้เหรอน่าประทับใจปัญหาคือถ้าโอมายิงโรบาโต้แล้วเขาก็ยิงจริงๆจนทุกคนเชื่อว่าคนนี้แหละคือโอมาตัวจริงทั้งคู่ถูกไล่ยิงกระสุนของทั้งคู่หมดเบนลงไปหมอบกับพื้นแล้วหาอะไรบางอย่างเจมถามนายหมอบทำไมวะเบนตอบเอ้าก็ในเกมอ่ะเราสามารถหยิบกระสุนจากพื้นมาเติมได้นะแต่มันก็ดันเจอจริงๆครับเจมพยายามจะหนีออกไปอีกทางแต่เบนห้ามเอาไว้เบนตอบไปว่าทางนั้นมันมี เอ เค สี่สิบเจ็ด อยู่ปืนยาวสองอันน่าจะเป็นเบเดลิสนะฟังจากเสียงน่าจะมี เอ อาร์ สิบห้า ด้วยเจมถามนายรู้ได้ไงเบนตอบฟังจากเสียงเอามันเหมือนในเกมสักพักก็มีคนปาระเบิดมาเบนรีบวิ่งไปหยิบระเบิดแล้วก็พูดว่าในเกมมีเวลาห้าวินาทีในการปาคืนและเขาก็ปากลับไปทั้งคู่ใช้ช่วงชุลมุนวิ่งไปหยิบกระเป๋าเงินแล้วก็หนีออกมาพอมาสำรวจร่างกายเบนถูกยิงที่เท้าเลยไปส่งที่โรงพยาบาลเจมโทรไปบอกหัวหน้าเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดแต่หัวหน้าบอกให้เจมมามอบตัวพอเพื่อนของเขาอีกสองคนที่หักหลังดันมาบอกหัวหน้าก่อนแล้วว่าเจมเป็นคนช่วยโอมาตัดภาพมาที่แองเจล่าที่กำลังเล่นเกมอยู่เพื่อนสองคนของเจมก็มาหาแองเจล่าและจับตัวเธอมาเป็นตัวประกันแล้วก็นัดให้เจมกับเบนมาหาพร้อมกับกระเป๋าเงินพอเจมมาถึงเขาก็เล่นงานเพื่อนคนแรกจนสลบเบนกระโดดพุ่งมาจากหน้าต่างเพื่อชาร์จโอมาแต่ว่าวครับโอมามาเดินออกมาจากหน้าต่างก่อนโอมาก็เลยประเคนส้นเท้าให้ไปชุดใหญ่เจมที่กำลังสู้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งแต่เขาพลาดท่าโดนเพื่อนยิงที่ไหล่แองเจล่าที่แก้มัดตัวเองได้เธอก็เอากระทะมาฟาดหัวเพื่อนเขา เจมส์ก็เลยจัดการต่อ โอมาวิ่งมาข้างหลังแองเจล่าแล้วก็จับตัวเธอมาเป็นตัวประกัน แต่เบนค่อยๆย่องมาจากข้างหลังโอมาและเขาก็ส่งสัญญาณให้เจมส์ไว้ใจเขาเพราะปกติเจมส์ไม่เคยเชื่อใจเบน แต่ด้วยสถานการณ์ที่ผ่านๆมารอบนี้เขาก็เลยยอมเชื่อ จังหวะที่โอมากำลังจะยิงเจมส์เบนก็เลยกระโดดถีบตีนคู่เข้าที่หน้าโอมา พอเรื่องทุกอย่างจบเพื่อนของเจมส์ก็โดนจับ หัวหน้าเขาถึงกับต้องชมเลยทีเดียว ที่เคลียร์คดีนี้ได้สักที เจมส์ดันตัวเบนให้มาเป็นตำรวจต่อภาค สอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่อง Ride Along ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ
Get over here!